การปั้นกุมารทองของปู่นาพจน์ เป็นเจ้าจุก เป็นมหาเสน่ห์ใครเห็น ใครรักใครเห็นใครหลงรักหลง ไปอยู่ตามร้านร้านค้าขาย ร้านวัตถุมงคล ก็ขอให้ร้านนั้นร่ำรวย ฝักเงินฝักทอง ขอให้มีเงินไหลมาเทมา เรามีถุงเงินปู่นาพจน์ก็เอาดินเจ็ดป่าช้า เอาว่านดอกทองสิบสองชนิด เอาเหล็กไหล เปียกนะแล้วก็เอามวลสารทั้งหลาย ก็ผสมกันพร้อมด้วยผงอิทธิเจ เก้าวัดสิบสองวัดนะ พร้อมด้วยผงทูต ของการบูชาบรมครู ปู่ก็เขียนลายยันต์ อักขระ <coughs> โมอาอุหัวใจสาลิกา นะมะอาอุ เขียนใส่ ข้างหู นะให้หูทิพตาทิพ ก็อย่างที่ปู่บอก การปั้น ฤาษี ของปู่นาพจน์ก็ใช้เวลาประมาณสามวัน แล้วน้ำหนักก็ประมาณสัก สองกิโลเศษๆเนาะ ก็จะเอาไปไว้ที่ร้าน แองจี้แทน นะสูงก็ประมาณสัก เจ็ด ประมาณเจ็ดนิ้วเนาะโดยประมาณ ก็อย่างที่ปู่บอกก็เป็น กุมารทองมีพลัง จิตเจรุนิจิตตังเจสิกรุปังนิมิตตังกุมาร โลวาอาคัญจายะอาคัญจายิเอหิเอหินะมะปะตะ โอมหาประสิทธิเม ขอใส่หัวใจมหาเศรษฐีเปิดตาสองหูสองจมูกสองปากหนึ่งก้นหนึ่งจูหนึ่ง เปิดได้มานามาอาอุอม ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงมาสิงสู่ อยู่ในกุมารทอง ขอให้เรียกมหาโภคทรัพย์ฝักเงินฝักทองฝักแก้วฝักของ ฝักเงินให้มีเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน โอมพุทธเทวะธรรมเทวาสังฆเทวะเทวะเทวา นะมะอะอุ โอมภควัน โลกันมหาปฏิทิ ด้วยแห่งบุญบารมีทานบารมีศีลบารมีเดชบารมีของบรมครูปู่ฤาษี อิมัสมิงพระประคนทัพพระมุนีเทวาหิตายะอิตาตุมเหข้าแต่บรมครูทั้งหลาย จงประสิทธิ์ประสาทมหามนตราขอให้ กุมารทององค์นี้ให้ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ให้มีชีวิตชีวา ขอเสกเงินเสกทองเสกแก้วเสกของ เสกมหามงคลต่างๆไปอยู่ร้านไหนก็ขอให้ร่ำให้รวย เฮงเฮงรวยรวยถูกหวยรวยเบอร์ต่างๆ ให้มีแต่โชคมีแต่ลาภณบัดนี้ด้วยเทิน โอมมหาประสิทธิเมก็เขียนยันด้านหลัง เนาะก็คือการสวดการอัดพลัง ยัตติงยัตตังนะมะอาอุ โอมหาจินดามณีให้ร่ำให้รวยถูกหวยรวยเบอร์ ฝากเงินฝากทองฝากมหาโชคมหาลาภณบัดนี้ด้วยเทินสาธุ โอมประสิทธิเม